นี่ครับผม กำลังพากันตั้ง barrier กันนะครับ น้อยๆนี่ก็โอ้ยนี่ยังไงนี่ เจ้าตัวเล็กครับผมเอาเจ้าตัวน้อยมาพร้อมนะครับผม BC 30 MR นะครับ ถ้าพี่น้องย่างเรา ซอกลอดเหลือบมานี่แหละครับเนี่ย แต่เวลาก็ต้องรถหลายรถย่ำเย็นย่ำใดก็ได้
มาเลยไปเร็ว
ไปแล้วครับไล่ไปแล้ว
โอ้ยยังซื้อเก่า
เมื่อนั้นหัวบ่มีแห้งให้เมื่อนั้น
เป็นยัง
โอ้ยไปจอดทิ้งไว้นั่นไหลพิมพ์หมดเนาะน้ำมันไฮดรอลิกอ่ะ
น้ำมันบ่ ผมบอกอยู่น็อตตัวนั้นบ่
มันออกปลายเลยมันออกเข็มไงอ่ะ
ยับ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 
สั่งเปลี่ยนหัวใหม่มาเลย
มาเลยบ่
มาแล้วใส่ยาการเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ตัวนี้ยางสีหนาอยู่มั้ง
หนาบ่
เมื่อนั้นน่ะเจ้าสกัดบ่ฮอดอันนั้นเนี่ยบ่ฮอดปูน ยางมันหนา ทีนี้มันน่าจะปูนมันเบิดอายุแล้วล่ะพี่
ผุบ่เหรอ
มันผุไปแล้ว
แต่ว่าคือมันต้องผีแข็งดิ
แม่นฝั่งนี้แข็ง
แม่น
ฝั่งคุณผุไปแล้ว ฝั่งนี้ผมว่าสิลอกตัวยาง
บ่ ฝั่งนี้จะลอกแต่ยางเอาบ่ ถ้ายางหนากระตอดแล้วเหรอเนาะ
25 เซน
ลองเบิ่งเลยลองแค่มันก่อน แค่มันหูระยะกัน ไปว่ากันนะค่อยตัดสินใจเอา นี่แหละครับผม คืนนี้เอานี่แหละครับนี่ ไล่ตี barrier ออกครับไล่ตี barrier กันไปนะครับผม ไล่ตี barrier กันไปตามแนวนะครับ นี่แหละครับใส่แยกนี่แหละ เรียบร้อยนะครับ ไปผ่านมากอะ ระมัดระวังครับผม
สายไฟก็ถือลักเด้
ไฟรถกับว่าเปิดไฟหน้าเลยพี่ เปิดไฟรถนะครับ ไฟไม่ออกก็ว่า อันนี้ก็โล่งนะครับ แต่ว่าไอ้ทางแยกหม่องที่เฮ็ดก็รถเริ่มหนานะครับ เริ่มหนาเข้าหนาเข้า เอา โอเคครับผม มักกดไลค์ แชร์ก็แชร์ครับผม ถูกอกถูกใจ ซับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปพร้อมลูกชายครับผม เนี่ยเปลี่ยนหัวมาใหม่ครับผม จัดการใหม่เลย บ่ไหวครับ เสียดายน้ำมันไฮดรอลิกครับผม เอาสู้ๆ ต่อไปครับ สวัสดีครับ